โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Roblox หลังจากที่หายไปกันเกือบจะปีนะครับผมตอนนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าผมอยู่ในรายการเล่นวันละเกมในมือถือของผมนะครับและตอนนี้เราก็มาได้ไกลจนเกือบจะจบกันแล้วนะครับแล้วก็เกมไหนที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมก็จะลบออกไปนะครับผมในช่วงนี้ผมก็เลยมาเล่นแต่ละเกมนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับผมเกมนี้เนี่ยเกม Roblox เนี่ยจะไม่โดนลบจากเครื่องของผมหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไลค์คลิปนี้เนี่ยไม่มากกว่า50ก็คงต้องทำใจนะครับเพราะผมจะลบออกแล้วก็หาประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองนะครับผมทุกคนจังหวะนี้ก็มากันแล้วนะครับผมใน map ใหม่แล้วก็ผมเพิ่งจะเล่น map นี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น map ของดาบพิฆาตอสูรนะครับผมคือมันจะมีภารกิจให้เราทำเราคงต้องไปตามเส้นนี้สินะทุกคนและเราก็คือเป็นทันจิโร่ปราณวารีตึงๆนะครับผมจังหวะนี้เราคงต้องไปตามล่าอสูรก่อนสินะทุกคนนี่มันซาซามารุนี่ทุกคนแล้วต้องรีบฟันมาแล้วทุกคนปราณวารีกระบวนท่าที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฟันมันไปทุกคนเรียบร้อยจังหวะนี้แหละตัวต่อไปเหรอปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่งเราฟันมันไปทุกคนจังหวะนี้เราจะต้องใช้กระบวนท่าแล้วล่ะทุกคนรวมลมปราณไว้ดีๆแล้วก็ฟันมันทุกคนจังหวะนี้เราก็ลุยต่อกันเลยและทีนี้เนี่ยเขาจะให้เราไปตรงนั้นต่อนะครับผมโอเคเลยจังหวะนี้เราก็จะค่อยๆวิ่งไปนะครับแล้วมันก็จะมีให้เรากระโดดเหรอทุกคนเอาไม่สิทุกคนเราจะไปยังไงวะเนี่ยน่าจะมีทางอยู่นะทุกคนอันนี้อะไรวะเนี่ยมันจะมีขายของไม่สนนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็มากันแล้วนะครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมีคนอันนี้คือเป็นที่ขายชุดเหรอทุกคนหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคือมันจะมี E มันจะมีอะไรเยอะแยะแล้วมันจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย Legendary Pretty นะครับผมมันจะมี Q1 ให้เรากดอ่ะทุกคนเป็นกาชาหรอทุกคนจังหวะนี้ออกมาแล้วและสิ่งที่ออกมาคืออิโนสุเกะนะครับผมเราได้อิโนสุเกะหรอทุกคนมันคืออะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเป็นว่าขอออกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนจังหวะนี้เขาก็จะให้เราดูในกระเป๋าของเรานะครับว่าเราได้ตัวละครนี้แล้วมันเป็นประมาณกาชาแหละทุกคนจังหวะนี้เราก็อยู่กับฮาชิบิระอิโนสุเกะนะครับแล้วก็เราจะไปเล่นมันให้หมดเราจะไปบุกทะลวงฆ่าคนนี้เนี่ยฮาชิบิระอิโนสุเกะมาจังหวะนี้เราจะรีบวิ่งไปเลยด้วยความเร็วสูงนะครับผมเราก็มาแล้วแหละปราณเขี้ยวป่าไอ้ไม่สิปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่หนึ่งฟันไปเลยทุกคนจังหวะนี้อันนี้คือปราณคิดขึ้นเองของอิโนสุเกะนะครับผมเราก็จะต้องเล่นตามนั้นเลยนะครับเราก็ฟันมันไปทุกคนจังหวะนี้เฮ้ยทำไมรอบนี้มันถึกจังวะทุกคนไอ้นี่มันใช่ยาฮาบะปะทุกคนที่เป็นเพื่อนของซาซามารุอ่ะทุกคนที่มันตุยด้วยกันนะทุกคนโอเคช่างมันเถอะมันเป็นแค่ตัวประกอบนะคนดูจังหวะนี้ก็เล่นไปแล้วนะครับแล้วทีนี้นะทุกคนรู้สึกว่า เส้นแดงๆที่มันอยู่กับผมน่ะมันหายไปแล้วนะครับทุกคนก็คือตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจะไม่มีการแนะนำอะไรให้ผมฮาชิบิระอิโนสุเกะคนนี้แล้วเท่ากับว่าต่อไปจากนี้น่ะต่อไปจากนี้เราจะต้องฝึกเองแล้วก็เล่นเองงั้นเหรอทุกคนงั้นก็ได้ครับเราจะทำเลยตอนนี้ก็คือการกดออกแมปหยอกเล่นทุกคนจังหวะนี้ก็มาทำการลุยต่อนะครับเราก็แค่ต้องฟาร์มต่อไปชิวๆนะครับนี่จังหวะนี้เจอปราณสัตว์ป่าเขี้ยวที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราฟันไปแล้วนะครับเราก็อลังการสุดๆไปเลยนะครับผมจังหวะนี้เราก็จะมาเล่นต่อแล้วก็ระหว่างนี้ขอบอกกันก่อนนะครับว่าเห็นผมอย่างนี้เนี่ยคิดว่าผมเป็นคนที่เคยดูดาบพิฆาตอสูรไหมทุกคนผมจะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะว่าไงดีอะทุกคนผมเป็นคนที่ชอบความอลังการนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยคนดูฝากคอมเมนต์มาบอกกันเองนะว่าผมเคยดูดาบพิฆาตอสูรไหมเนาะทุกคนเฮ้ยนี่มันคุณฮากาเนสึกะนี่ว่าคนดูจังหวะนี้เราอยู่กับคุณฮากาเนสึกะนะแป๊บหนึ่งนะนี่มันไอฮากาเนสึกะชัดๆทุกคนเราจะต้องให้เขาทำดาบให้เรานะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเราทำดาบที่เขาทำให้หักขึ้นมาแล้วก็เราจะซวยตุยเอาได้นะครับจังหวะนี้คือเขาจะให้เราไปหาของเหรอทุกคนแป๊บหนึ่งนะโอเคอันนี้คือประมาณว่า เขาจะให้เราหาชุดก่อนนะทุกคนเขาถึงจะช่วยเราเหรอทุกคนแป๊บอันนี้มันคือการทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ All you front it so let's have any clothes you may like to be backpack โอเคทุกคนจังหวะนี้เข้าใจกันแล้วนะครับเรายังไม่สามารถที่จะทำอะไรตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเป็นว่าเราขอออกไปที่อื่นเลยก็อะไรกันเนาะตอนนี้มีอะไรตั้งหลายอย่างให้เราทำนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนมันเป็นกาชาเหรอเดี๋ยวขอสุ่มเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนจังหวะนี้ก็เราจะได้อะไรอ่ะทุกคนอัตราอยู่ที่ 28% นะครับผมนั่นก็คือรุยนะทุกคนอสูรข้างแรมอันดับที่ 5 จังหวะนี้ผมจะต้องใช้แล้วล่ะทุกคนนี่เรามีรุยกันแล้วนะครับผมนี่เราจะไปสร้างครอบครัวปลอมๆของเราตรงไหนดีทุกคนจังหวะนี้เรามากับรุยแท้ๆรุยนี่เป็นคนที่อยากสร้างครอบครัวนะทุกคนมาจังหวะนี้เราก็จะวิ่งไปชิวๆนะครับผมบอกเลยว่าหลังจากที่ไม่ได้เล่นเกม Roblox มานานมากเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเกม Roblox เก่งอะไรนะทุกคน Blox Fruits เนี่ยผมก็อยู่แค่เลเวล2หรือ3เองนะทุกคนบอกแล้วผมไก่มากนะครับในเกมนี้แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็สนุกนะครับเราก็มาเล่นเพลินๆนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็ฟันไปเลยทุกคนและนี่มันไอที่มันเล่นกองซึซึมินี่หว่าทุกคนไออสูรที่มันในอดีตเนี่ยมันเป็นนักแต่งนิยายทุกคนเดี๋ยวผมจะแต่งนิยายให้ชีวิตมันเองนี่แน่นี่แน่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะไม่ยอมงั้นเหรอโอเคเลยเดี๋ยวฉันจะฆ่าแกทิ้งจะใช้พลังสไปเดอร์แมนของฉันในการทำให้แกเป็นชิ้นๆเองโอเคเรียบร้อยจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะหาทำการหาศัตรูนะครับเราจะหาใครดีทุกคนผมอยากจะเล่นงานเฮ้ยนี่มันลุยเหมือนผมนี่ว่าลุยลุยเรามาเป็นพี่น้องกันไหมเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะทำไมไซส์มันใหญ่กว่าผมจังวะทุกคนผมจะไหวกับมันไหมเนี่ยทุกคนกลัวมันเล่นงานผมอ่ะแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่โอเค เดี๋ยวผมจะฟันมันนะทุกคนรู้สึกว่าไม่เห็นเลือดผมแฮะทุกคนคือเราไม่รู้ว่าเลือดของเราเท่าไหร่งั้นก็ฟันแบบไม่สนเลือดเลยก็แล้วกันทุกคนจังหวะนี้อาจึบกระโดดฟันมันไปเลยสิอาจึบกระโดดฟันนี่เป็นยังไงล่ะกระโดดกระโดดเราก็ฟันมันทุกคนจังหวะนี้ผมจะเอาให้มันเละเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้นี่ค่อนข้างจะสนุกนะทุกคนผมเล่นแล้วมันคลายเครียดดีมากเลยอะทุกคนแต่ผมไม่รู้นะว่าแบบนี้ก็ต่อไปจะเป็นยังไงนะทุกคนเพราะผมหลังจากที่ไม่เล่นเกม Roblox มานานแสนนานเนี่ยผมเปิดมาผมเห็น map นี้อยู่บนๆเลยทุกคนผมก็เลยเข้ามาเล่นนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเจออีก map หนึ่งด้วยนะที่เป็นของดาบพิฆาตอสูรแต่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วเล่นไม่ได้หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจผมน่าจะเล่นไม่เป็นนะผมก็เลยมาเข้า map นี้นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคสวยงามเลยนะครับจังหวะนี้ฟันไปเลยทุกคนแล้วก็เรียบร้อยนะครับผมอสูรข้างแรมแล้วมันได้เงินมาค่อนข้างจะเยอะและตอนนี้เนี่ยมีการแนะนำทางให้เราไปตรงนั้นอีกแล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะมีให้เราทำการสุ่มกาชาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับงั้นก็ดีเลยทุกคนผมจะรีบวิ่งไปเปิดกาชาทุกคนแป๊บหนึ่งนะโอเคเรามาถึงกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็ auto เหรอรอบนี้เป็น auto แฮะทุกคนลูกของคาคายะเปิดมาแล้วเฮ้ยนี่มัน อ้าวทุกคนไม่ได้กล่องเดียวเหรอมีทันจิโร่ด้วยทุกคนเมื่อกี้เราได้เซนิสึเราก็ทันจิโร่เราได้มา2รอบเลยเหรอทุกคนโอเคครับผมเราก็อ้าวได้เซนิสึมาอีกรอบนึงด้วยแต่ผมรู้สึกว่าอยากจะได้พวกที่มันเป็นกิวอะไรมากกว่านะทุกคนแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้ผมมีเซนิสึที่เป็นเลเวล2แล้วก็ทันจิโร่ที่เป็นเลเวล3นะครับเดี๋ยวขอเล่นเซนิสึกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าพึ่งได้ฉันน่ะคือผู้ใช้ปราณอัศนีเฮ้ยนั่นมันสาวๆแก๊งของอ้อยนี่หว่าทุกคนแป๊บหนึ่งนะอ้อยอะไรล่ะ ROE นะทุกคนแป๊บหนึ่งนะเราจะไปหาเขาดีไหมทุกคนมันมีสู้หรือพูดคุยอะไรไหมอันนี้คือเวล13ถึงจะปลดล็อกนะโอเคมันน่าจะเป็นการฝึกกับพวกเขานะทุกคนผมน่าจะคาดไว้ว่าอย่างนั้นนะทุกคนแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วเราจะลุยอย่างอลังการนะครับผมแต่ว่าเราต้องกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน50ไลค์เพื่อการนั้นนะครับไม่งั้นภายใน1เดือนเกมนี้จะได้จากไปจากโทรศัพท์ของเรากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยล่ะคนดูแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามให้กันด้วยนะครับผมเอาละไปละบ๊ายบาย